สักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งโอเคก็ Let's do the iconic
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราเฮ้สวัสดีทุกคนในฮอลล์แห่งนี้นะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ชมอยู่ทางไลฟ์ทาง
พวกเรา
YouTube ด้วยนะครับ Hi everyone here and hi who in the live streaming now okay we will introduce ourselves
Yes
okay สวัสดีครับ จุงวง Hent ครับ
สวัสดีครับไมค์เฮนครับ
สวัสดีครับ ตองลี Hent ครับ
สวัสดีค่ะฟุกเฮนค่ะ สวัสดีค่ะสุกาเทนค่ะ
ครับเพราะพวกเราวง Hent นะครับมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ พวกเราเป็นวง
ใช่
LGBTQ Q plus ว่า Q plus Group จากประเทศไทยแล้วก็จาก
อ่า
Survival Entertainment นะครับ พวกเราก็ดีใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานมาแถลงข่าว แล้วก็เปิดตัว Debut พวกเราถือว่าเป็น debut stage ของพวกเราเลยนะครับ
ถูกต้อง
แต่เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้นี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะไม่เคยได้ฟัง พี่ตรงลีครับมันคือเพลงอะไรอะครับ
มันคือเพลงของพวกเราเองครับชื่อเพลงว่า
อ่า
Spotlight
อ่า
ซึ่งกำลังจะปล่อยในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว
อ่า
อาจจะมีคนเห็นในแบบ IG พวกเรานะว่า จะปล่อยกันตอนสองทุ่มทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับผม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
และทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือ
แล้วก็รอติดตาม MV วันหลัง
ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่มาก็คือได้เห็นฉบับเต็มของพวกเรา
อ่
ถูกต้อง
ถือ
า
full performance ครั้งแรกเลยใช
ว่า special มาก
ใช่
่
แต่ถ้าให้มาเพลงเดียวมันก็ไม่ได้ อุตส่าห์ได้โชว์ทั้งทีอ่ะ
จริง
อ๋อ
ๆ มันปังเกิน
ได้โชว์ทั้งทีไม่ต้องแบบต้อนรับไพมันด้วยอ่ะ แล้วพวกเรา
อ่า
ตรงธีมเก
จิริง
น
ก็จะเป็นเพลงอะไรไปรับชมรับฟังกันครับ
อ่ะมามา